ยะถา วาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง ห่วงน้ำที่เต็ม ย่อมยังมหาสมุทรสาคร เต็มบริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศได้แล้วแต่โลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์ แก่ผู้ลาโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง อิตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปปะเมวัสมิจจตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรตุสังกัปปา ความดำริทั้งปวง ของทุกท่านจงสำเร็จเต็มที่ จันโทปัณณรโสยะถา เหมือนพระจันทร์เต็มดวงในวันเพ็ญ มณิโชติรโสยะถา เหมือนแก้วมณี อันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวง จงบำนาศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ขอทุกท่านมีความสุข และอายุยืนยาว อภิวาทนาสีลิสสา นิจจังวุฑฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขังพลัง ขอทุกท่านมีความสุข และอายุยืนยาวนาน อภิวาทนาสีลิสสา จังวุฑฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขังพลัง ธรรมสี่ประการ คืออายุวัณณะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ทุกท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวง จงคุ้มครองรักษาทาน สัพพพุทธานุภาเวทา ด้วยอานุภาพ แห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทั้งหลายทุกเมื่อ ภาวะตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ทุกท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวง จงคุ้มครองรักษาทาน สัพพธรรมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพ แห่งพระธรรมทั้งปวง สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทั้งหลายทุกเมื่อ ภาวะตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ทุกท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวง จงคุ้มครองรักษาทาน สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพ แห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทั้งหลายทุกเมื่อภาวะตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ทุกท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวง จงคุ้มครองรักษาทาน สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพ แห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทั้งหลายทุกเมื่อเทอญ